สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เกดจะชวนเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ มาทำเมนูเต้าเจี้ยวหลนกันนะคะ รับรองว่าเมนูนี้อร่อยเข้มข้นจริงๆค่ะ หอมมันกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับเมนูเต้าเจี้ยวหลนนะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นเต้าเจี้ยวขาวนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ เราก็จะเอามาทำการล้างน้ำนะคะ โดยการเทใส่กระชอนนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดสัก 2-3 รอบนะคะ เพื่อให้ความเค็มมันลดน้อยลงนะคะ นี่นะคะ ล้างน้ำแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ย เราเอามาตำกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ มาใส่ครกแล้วก็ตำๆนะคะ ตำให้แหลกเลยนะคะ ตำให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตำเต้าเจี้ยวหลนกันก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ตำละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะ ก็ได้ประมาณ1ถ้วยใหญ่เลยนะคะ ประมาณครึ่งโลได้นะคะ เต้าเจี้ยวเนี่ยนะคะ มาค่ะ เรามาดูส่วนผสมต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตำเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นพริกแดง พริกเขียวนะคะ แล้วก็น้ำปลา พริกหอมซอยนะคะ แล้วก็ส้มมะขาม หมูสับนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะตามด้วยส่วนผสมที่เป็นกะทินะคะ ตัวหลักเลยนะคะ ที่มีกะทิด้วยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เอากะทิใส่นะคะ กะทิเนี่ยเราใช้2กล่องนะคะ ถ้ามันน้อยไปเราก็เติมน้ำเข้าไปได้นะคะ น้ำเปล่าที่ล้าง กล่องเนี่ยนะคะ เติมอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกนะคะ ที่เราล้างไว้ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้มกะทิให้มันพอเดือดนะคะ ไม่ต้องให้เดือดแรงนะคะ เอาพอเดือดนะคะ พอร้อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนให้กะทิมันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กะทิของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเดือดปุดๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เต้าเจี้ยวป่นที่เราโขลกไว้นะคะ เนี่ยนะคะ เดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เต้าเจี้ยวป่นที่เราโขลกไว้นะคะ อันนี้เอาน้ำละลายเต้าเจี้ยวนะคะ เพื่อไม่ให้มันจับตัวเป็นก้อนนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราล้างถ้วยใส่ไปอีกทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะคะ เปิดไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ ไม่ต้องให้มันเดือดแรงนะคะ นี่นะคะ คนให้มันเข้ากันนะคะ หอมเต้าเจี้ยวกับกะทิเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กะทิมันเดือดอีกสักนิดนึงนะคะนี่นะคะ พอกะทิเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ หมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะ หมูสับเนี่ยของเราก็จะหมักนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลซอสซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้หมูมันไม่แข็งกระด้างนะคะ นี่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะหมักแบบไหนนะคะ แต่ว่าเราว่าหมักนิดนึงก็จะดีค่ะ หมูมันจะนุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะเพราะไม่งั้นมันจะติดเป็นแผ่น เป็นแผ่น เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ยีๆให้มันแตก เนี่ยค่ะ กดๆให้มันแตกๆนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ อันแรกเนี่ยเราก็จะใส่น้ำส้มมะขามนะคะ สักช้อนทัพพีเนี่ยนะคะ ใส่ไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย ถ้ามันลองชิมรสแล้วมันไม่โอเคแล้วเราค่อยเพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลประมาณ 2 ทัพพีนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนละให้มันละลายเข้าๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ บี้หมูให้มันแตกออกจากกันด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ นี่รสชาติโอเคเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> หวานเค็มมันนะคะ แต่เดี๋ยวขอใส่น้ำมะขามอีกสักนิดนึงนะคะ เนี่ยนะคะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ต้น หอมแดงซอยเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ประมาณ1ถ้วยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ตัวนายก แต่มันจัดการให้เสร็จ
อันนี้เราก็จะใส่ไข่เลยนะคะไข่ที่เราตีไว้นะคะ
แต่ถ้าเกิดคนไหน
ตอนเราใส่ไข่เนี่ย
แต่มาสมัครแต่มันดูแลให้หมด
เราก็ต้องคนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่มันจับเป็นก้อนนะคะ
ตัวคนสมัคร
เนี่ยนะคะ รีบคนเลยนะคะ คนให้มันเข้ากันนะคะ
แต่พอเวลา
เนื้อไข่มันจะเนียนเข้ากับ เนื้อเต้าเจี้ยวหลนเลยนะคะ เนี่ยนะคะ โอ้ยเนียนหอมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ น่ากินจริงๆนะคะ ใครสนใจเมนูนี้เอาไปทำกินกันได้นะคะ เพื่อนๆ กินกับผักข้าวสวยร้อนๆเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกนะคะ เป็นลูกโดดเข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงซอยนะคะ พริกเหลืองเนี่ยค่ะ ซอยใส่ลงไป สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ หิวข้าวเลยค่ะ <laughs> น้ำลายไหลเลยค่ะ หิวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ สีสันสุดยอดนะคะ เมนูเต้าเจี้ยวหลนเนี่ยนะคะ เราก็ต้องปรุงรสให้หวาน อมหวานนะคะ แล้วก็เค็ม แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่พริกไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่ต้องเข้มข้นนะคะ เต้าเจี้ยวหลนเนี่ย เพราะว่าเรากินข้าวกับข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็ผักอีก ก็ต้องเติมรสชาติให้เข้มข้นนิดนึงนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เรามาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยก่อนนะคะ ผักก็น่ากินมากเลยค่ะ ผักมีมากมายเลยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ เตรียมมา เพราะว่าบ้านนี้เขาชอบกินผักนะคะ ก็เตรียมมากินกับเต้าเจี้ยวหลนนะคะ นี่นะคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะ ก็เพื่อนๆและ FC ท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูและชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาผักชีโรยหน้านะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักนะคะ โอ้ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำกินกันนะคะ ก่อนจบนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ รับชมนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ เมนูนี้เต้าเจี้ยวหลนนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ อร่อยนะคะ กินกับผักเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆสนใจลองไปทำกินกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ